กลุ่มเปราะบางเฉพาะกลุ่มนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ใครมี ห้า ข้อนี้เงินเข้าบัญชี แปดร้อย บาท หนึ่งพันหกร้อย บาท สองพันสี่ร้อย บาท ดูเลยคุณได้ไหม สำหรับกลุ่มเปราะบางเฉพาะกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มที่ กลุ่มเปราะบางเนี่ยหลายคนสงสัยกันนะครับว่ามีกลุ่มไหนบ้าง หลักๆแล้วก็จะมี เด็ก ผู้สูงอายุผู้พิการนะครับ อาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรืออะไรแบบนี้ จัดว่ากลุ่มเปราะบางทั้งสิ้น แต่กลุ่มเปราะบางจะมีกลุ่ม ที่จะได้เงิน แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ สองพันสี่ร้อย คือคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางแล้วมี ห้า ข้อนี้นั่นเองครับ โอเค หากคนในครอบครัวคุณเป็นกลุ่มเปราะบางที่ตรงตามตรงส่วนนี้คุณจะได้นะครับ โอเค มาดูกันว่าจะเป็นคนในครอบครัวคุณหรือเปล่า หรือจะเป็นคุณหรือเปล่าครับ ที่จะได้เงินในส่วนตรงนี้ ซึ่งหากว่าข้อใดข้อหนึ่งยังไม่มีบางข้อยังทำทันนะครับ ถ้าบางข้อไม่มี ก็ยังสามารถไปจัดการ แต่ถ้าเกิดว่าบางข้อไม่ทัน อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกต่อไปว่าจะทำอย่างไร แล้วเงินจะเข้ายังไงแบบไหน อันนี้คลิปนี้บอกทั้งหมดครับ มาดูกันที่ข้อที่หนึ่งก่อน ข้อที่หนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่จ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนภายใน สาม ปีนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในที่นี้เนี่ยก็คือ หากใครไม่เคยจ่ายเงินสมทบนะ ไม่ว่าจะเป็นเรทไหนนะครับ หรืออะไรยังไงนะครับ แต่มสามสิบสามเนี่ยมันมีเรทเดียวอยู่แล้ว ไม่เหมือนมสี่สิบอะไรพวกนี้นะครับ ถ้ามสี่สิบเนี่ยมันจะมีหลายเรทนะครับ ก็ มีการจ่ายเงินสมทบมาทุกเดือน ทีนี้เนี่ยตรงนี้ หากคุณมีการจ่ายไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนภายใน สาม ปี เป็นยังไง ก็คือ สิบสอง อ่า สาม ปีคือ สามสิบหก เดือน คุณต้องจ่าย สิบสอง เดือนนั่นเอง นะครับ ก็จะต้องเป็นอย่างนี้ แต่หากคุณสมมุติว่าคุณเพิ่งจ่ายเงินสมทบมา ปีแรกนะครับ ก็คือครบปีแรกก็คือ สิบสอง เดือน อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ถ้าคุณไม่มีข้อที่หนึ่ง คุณต้องมีข้อที่สองครับ มีข้อใดข้อหนึ่งได้ ก็คือเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สามสิบเก้า เนี่ย จะต้องเป็นเป็นผู้ประกันตนที่ มีการจ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนภายใน สาม ปีเหมือนกัน แต่ก็เป็นมสามสิบเก้า ก็คือใน สามสิบหก เดือนเนี่ย คุณต้องจ่ายน้อย สิบสอง เดือน แต่ในกรณีที่คุณจ่ายมาแล้ว หนึ่ง ปีเต็ม สิบสอง เดือน ก็คือถือว่าได้เหมือนกัน อันนี้คือข้อที่ สอง ครับ ต่อไปในส่วนของข้อที่สาม คือคุณเนี่ยหรือครอบครัวในครอบครัวคุณจะต้องมีเด็กแรกเกิด นะครับ หรือว่า มีเด็กที่อายุไม่เกินหกปีหรือว่ามีเด็กอายุหกปีเต็ม แต่ห้ามเกินหกปีนะครับถึงจะได้ดังนั้นเนี่ยข้อนี้สำคัญมากๆหากคนในครอบครัวคุณหรือบุตรหลานของคุณนะครับเป็นเด็กแรกเกิด เป็นเด็กที่อายุ นะครับอาจจะเพิ่งเกิดมาหนึ่งเดือนหรือหนึ่งวันแต่ไม่เกินหกปี หรือหกปี เต็มเนี่ย ก็สามารถได้เงินตรงนี้นะครับแต่ตัวเด็กเองเนี่ยเขาก็ไม่รู้อยู่แล้วนะครับผู้ปกครองจะต้องเป็นคนจัดการทำตรงส่วนนี้ถึงจะได้นะครับซึ่งอ่ะต้องดูไปต่อไปให้ครบ ทั้งทุกข้อนะครับแล้วมีตามที่ผมได้บอกหมดถึงจะได้เงิน นี่คือข้อที่สาม ต่อไปข้อที่สี่ คือหากมีบุตรหนึ่งคนจะได้แปดร้อยบุตรสองคนจะได้ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็บุตรสามคนจะได้ สองพันสี่ร้อย ก็คือคนละแปดร้อยนั่นเองแล้วได้สูงสุดก็คือสามคนหากเกินกว่านี้ก็จะไม่ได้นะครับหากคุณมีบุตรที่เกิดมาไล่ๆกันแล้วอายุยังไม่ถึงหกปีเต็ม แล้วยังไม่รู้ว่ามันมีเงินตรงนี้นะครับ คุณรู้แล้ววันนี้นะครับแล้วสามารถที่จะมีได้นี่คือข้อที่สี่ แต่สี่ข้อนี้สำคัญก็จริง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือข้อที่ห้าถ้าคุณผ่านข้อห้าก็คือหมายความว่าคุณผ่านข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่นะครับ โอเค ข้อที่ห้าคุณจะต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรเป็นที่เรียบร้อย โดยเงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้ก็จะมีให้กับทุกท่านที่ สำหรับ ลงทะเบียนเอาไว้เอา ข้อมูลการลงทะเบียนต่างๆเอาข้อมูลของบุตรหลานของคุณหรือคนในครอบครัวแต่คนลงทะเบียนต้องเป็นผู้ปกครองนะต้องมีสิทธิ์เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของส่วนตัวนะครับหรือเป็นผู้ปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายถึงจะได้เงินตรงส่วนนี้ ดังนั้นหากคุณผ่านมาทั้งหมดแต่ไม่ได้ผ่านการลงทะเบียนรับเงินตรงนี้ ไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตร มันก็จะไม่ได้ต้องเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนรับเงินตรงส่วนตรงนี้เท่านั้นครับถึงจะได้นี่คือข้อที่ ห้าผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรเป็นที่เรียบร้อยครับ หากคุณผ่านตามนี้ข้อหนึ่งข้อสองผ่านข้อใดข้อหนึ่งแล้วก็สาม สี่ ห้าเนี่ยผ่านหมด ได้เงินแน่นอนแปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย สองพันสี่ร้อยครับ โดยรายละเอียดการได้เงินเนี่ยคืออันนี้คือเงินสงเคราะห์บุตร อ่ะผมเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยเป็นสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามกับสามสิบเก้าครับที่จ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่าสิบสองเดือนภายในสามปีตามที่ผมได้บอกว่าถ้าเกิดคุณผ่านคุณถึงจะได้โดยการได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้จะช่วยเหลือเด็กเดือนละแปดร้อยบาทจากประกันสังคมนะครับก็สามารถเบิกเงินสงเคราะห์บุตรได้คราวละไม่เกินสามคน ตั้งแต่เกิดจนครบหกปีเต็มนะครับ ผู้ปกครองที่เป็นผู้ประกันตนเนี่ยสามารถขอรับเงินสงเคราะห์บุตรได้เดือนละแปดร้อยไม่เกินสามคนตั้งแต่เกิดเลยจนครบหกปีเต็มที่ผมได้เล่าให้ทุกท่านได้ทราบก็คือผ่านทั้งห้าข้อนี้เนี่ยได้แน่นอน โดยตรงนี้หลายท่านสงสัยนะครับว่ามสามสามคืออะไรมสามสามก็คือทำงานกับนายจ้างคุณเริ่มทำงานวันแรกก็จะได้มสามสามเลย มันจะมีการจ่ายเงินสมทบ อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ในกรณีที่เกิดคุณออกงานมานะครับแล้วคุณยังคงจ่ายต่อก็จะเป็นมสามเก้า ดังนั้นเนี่ยก็ต้องจ่ายในสามสิบหกเดือนต้องจ่ายในสิบสองเดือนแต่จ่ายสิบสองเดือนปีแรกเนี่ยครบก็คือได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่เป็นบุตรบุญธรรมหรือบุตรที่ยกให้คนอื่น ผู้ปกครองก็สามารถลงตรงนี้ได้ที่ผมบอกผู้ปกครองต้องเป็นคนจัดการนะครับ วิธีการลงทะเบียนหากคุณยังไม่ลงทะเบียนก็ลงทะเบียนได้หลังวิดีโอนี้ทีนี้เนี่ยการปกติแล้วจะจ่ายทุกวันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็คือสิ้นเดือนเนี่ยแต่ทีนี้เนี่ยบางสิ้นเดือนอย่างสิ้นเดือนนี้ เสาร์อาทิตย์สามสิบเอ็ดเนี่ยตรงกับ วันอาทิตย์นะครับ สามสิบเอ็ดมีนาตรงกับวันอาทิตย์ทำวันเสาร์ก็สามสิบ ดังนั้นก็เลยต้องจ่ายวันที่ยี่สิบเก้าซึ่งตรงกับวันศุกร์ มีนานั่นเองนะครับเงินจะโอนให้กับคุณ โอนเข้าบัญชีให้ล่วงหน้าก่อนไม่เกินเที่ยงคืนนะครับ ก็จะเป็นตามนี้จ่ายเงินสมทบในเดือนมีนานะครับเป็นเงินสงเคราะห์บุตร จ่ายเงินสงเคราะห์บุตรให้กับคุณเดือนมีนาวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้ามีนาสองห้าหกเจ็ดเงินจะเข้าให้กับบัญชีสำหรับคนที่ผ่านตามที่ผมได้บอกนั่นเองครับ นี่คือข้อมูลสำคัญที่นำมาฝากกับทุกท่านในเวลานี้ ฝากเอาไว้สำหรับคนที่ ลงทะเบียนอะไรทุกอย่างผ่านหมดแล้ว บัญชีที่คุณเคยให้ไว้กับทางภาครัฐอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ให้เงินมันเอาโอนเข้าสู่บัญชีนั้นได้เพราะถ้าเกิดว่าคุณไปปิดบัญชีหรือไปทำอะไรกับบัญชีที่แบบทำให้มันปิดการใช้งานไปครับเงินจะโอนเข้าคุณไม่ได้แล้วนะตรงนี้สำคัญมากๆฝากเตือนกับทุกท่านเอาไว้ด้วย แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนรับเงินตรงนี้นะครับคุณสามารถไปลงทะเบียนได้หลังวิดีโอนี้มันต้องลงทะเบียนด้วยนะครับไม่ใช่อยู่ๆได้นะ เพราะว่าตรงนี้ในสิทธิประโยชน์ มันต้องมีการแจ้งว่าคุณมีบุตรจริงไหมเขาก็จะมีการรัฐก็จะตรวจนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์นะครับสมมติว่าคุณมีบุตรแล้วก็ ตรงเงินตรงนี้จะมาช่วยในการใช้จ่ายเด็กให้เด็กเนี่ยเติบโตมาในคุณภาพชีวิตที่ดีนะมีนมมี แพมเพิร์สมีอะไรพวกนี้นะครับดูแลได้ นั่นเองครับนี่ข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ